กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ยักษ์ที่ว่านะฮะมี6คู่นะฮะคู่ที่1นะฮะก็คืออินทรชิตกายสีเขียวบุตรของทศกัณฐ์และก็ สุริยาภพกายสีแดงบุตรเท้า จักรวรรดิ คู่ที่2ครับมังกรกันกายสีเขียว เป็นบุตรของพญาขอนและวิรุณหกกายสีขาบ เป็น พญา ลาดกระสก คู่ที่3ครับ ทศคีรีวันกายสีเขียวบุตรทศกัณฐ์ และก็ทศคีรีธร กายสีหม้อใหม่ฝาแฝดกับทศคีรีวัน คู่ที่4ครับวิรุณจำบังกายสีมอหมึก บุตรพญาทูล นะครับแล้วก็มายาลาบกายสีม่วงอ่อนเป็นพญาเมืองบาดาล คู่ที่5ครับ สหัสเดชะ กายสีขาว ลากกระสด คลองเมืองปางตาลแล้วก็ทศกัณฐ์กายสีเขียวเจ้ากรุงลงกานะฮะ คู่สุดท้ายฮะ จักรวรรดิครับกายสีขาวคลองกรุงมะลิวันแล้วก็ อัศกันมาลากายสีม่วง นะม่วงแก่ฮะคลองเมืองดุลับนะอันนี้ก็คือคู่6คู่นะครับยักษ์6คู่ด้วยกันนะถ้าใครมีโอกาสได้เข้าไปสักการะ พระแก้วมรกตนะก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะยักษ์6คู่นี้นะฮะจะใช่อย่างที่เรื่องราวที่เขาเขียนมาเล่าให้ฟังหรือเปล่านะฮะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ